สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดียามแลงจ้ามื้อนี้พี่แหลมกะมาเล่นอยู่หนองหญ้าขาวอยู่นาแม่กองจ้ามายามน้องน้ำฝนกับลูกจ้าพี่น้องจำได้บ่น้องก้าวหน้านะจ้าเราใหญ่แล้วเป็นบ่าวน้อยแล้วจ้าเนี่ยบ่ได้มาเล่นโดนจ้าพี่น้องคึดฮอด มื้อนี้หลังเลิกงานพี่แหลมก็เลยนี่ล่ะมาเล่นน้ำควายน้ำควายน้อย เอาไอ้อ้วน
ครับ
ได้ยินข่าวว่าควายดอนออกลูกเป็นควายดำแม่นบ่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ใช่
เนี่ยบอกอ้วนๆเนี่ยน้อยๆน่ะ
น้อยๆเนี่ย
ได้สองอาทิตย์กว่าจ้ะน่ะ
เตี้ย
ครับ
เปิด
พากันไปจังได
มาเล่นน้ำควาย
โอ้มาเด่นน้ำแม่นี่จี
เจ้าเด็บปะเนี่ย
เอา มาเบิ่งควายแม่นี่ล่ะ
เตี้ย
เพิ่นว่าสิขายว่าท่าน
เอาเตี้ย
หาที่มาครับแม่กับลูก
ห้าหมื่นหาแม่ลูก
หาหมื่นหา
ลูกได้จากมือแล้ว
ลูกได้สองอาทิตย์อ้วนดีดี มามาเบิ่งใกล้ๆก็ได้ตัวลูกมัน
ลูกได้สองอาทิตย์
ลูกได้สองอาทิตย์ไปไรลูกของมาดูลุงยัง
ไอ้อ้วนลูกของตัวนี้เป็นลูกของตัวใดก่อน
ฮะ
ลูกลูกของตัวเนี่ย
น้ำเสียหลวงครับทับเทียมทับหลวง
เตี้ย
น้ำเสียหลวงบักอีหยังบูบัก บูจักชื่อมัน ทับเทียมล่ะ ดีเติบอยู่ตัว
เตี้ย เราสูงไรปันใดตัวน้อยๆนะ
หอยบ่ได้วัดอยู่ ตัวตัวน้อยบ่ได้วัด
จ้ะ วันนี้เขามาเบิ่งแม่เรา
บุญแม่
เบิ่งแม่เราแม่เราเนี่ยสูงไรปันใดอ้วน
สูงประมาณร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามแปด
ครับ
อืม
บ่
ได้จากลูกแล้ว
ได้สองตัวนี่ละลูกอะกะบ่หลายครับแม่น
ตัวที่สองก็คือตัวนั้น
กะบ่หลาย
อืม จ้ะ สีชมพูนวลดีบ่
สีดี
จ้ะ
สีดีครับกะบ่หลายกะหน่อยๆ
จ้ะ
ว่าเดี๋ยว อันหาที่หานี่ต่อรองกันได้
เตี้ย
ครับ
โอ้ไอ้อ้วนห้องราคาหาหมื่นห้า
ห้องหามุนหาครับ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้
เอาขอเบอร์โทรได้เป็นหยัง
ขอเบอร์โทรก็ได้ครับผมเบอร์โทรผมนี่แหละ
เบอร์ใดไอ้อ้วน
ศูนย์เก้าแปด
จ้ะ
โยโยโย หนึ่งศูนย์แปด
จ้ะ
ห้าสี่เจ็ดแปด
จ้ะเบอร์ของอ้วนควายดอนมันบ่
เบอร์ของผมนี่แหละครับผมผมเป็นผู้ขายไรมาไรลูกมันมา มาพี่อ้องก็ดีลูกมันนะตัวผู้ น้ำนมดีครับรับประกันน้ำนมควายแม่เนี่ยน้ำนมดี
อ๋อได้ลูกผูน้อย
ลูกคู่น้อยนี่ ลูกได้สองอาทิตย์เนี่ยท้ายมันรถดากที่แพ้แง่เลยเนี่ย น้ำนมดี
ผมจะเห็นภาพนะ
ครับน้ำนมดีตัวให้ลูกดีดีควายแม่เนี่ย
อายุได้ประมาณเท่าใด
อายุ
จ้ะ
สี่ปี
สี่ปี
ครับ
มีฟันแท้เท่าใดแล้วเนี่ย
พันเทสองคู่ หน้าเขางามมันตัว
จ้ะ
บ่มีกะที่ควายดอนแม่นี่กะกะนิดเดียว
จ้ะ
ถ้าควายมันก็ออกจากตระกูลผมนี่ละ
ฟันดีปะ
ขวนก็ดีครับขวนธรรมดาธรรมชาตินี่แหละขวนบ่มีตำหนิตำหนิตีขวนบ่มี
จ้ะ
ลูกคางทุดลูกคางหลอดขาทกขาถอนบ่มีกันว่าดอกกระดอกวัดโต
อืม หูบ่เนี่ย
หู
หูคัก
เจ้าเห็นนี่แหละเนี่ย
จ้ะ
มันจะห่วงลูกมันจะนอนเนี่ยอะไรมา
โอ้แล้วออกลูกใหม่แล้วก็เลยสมจากห่วงเนี่ย
ลูกมันน่ะ มันห่วงลูกมันลูกมันบ่มาอยู่น้ำมัน ลูกมันติดได้
โอ้ เอาไอ้อ้วนลูกแล้วเต้นเป็นควายดำเป็นบ่เนี่ย
ลูกควายดำ
โอ
ครับทับควายดำเนาะ
้ จ้ะ
น้ำเสียหลวง
ดีเนาะ
ทับน้ำเสียหลวงแต่ว่าเขาได้เสียเงินอยู่นี่
จ้ะ
ห้าหกร้อยปุ่นอ่ะค่าเสียเวลาแพทย์เพิ่นมาทับให้
จ้ะ
ทับง่ายครับทับเที่ยเดียวก็ติดเนี่ย
อยากเบิ่งรอบข้างรอบหยังเราได้บ่เนี่ย
ได้ได้ย่างเบื้องรถ
เจ้าจูงวนได้บ่เอาจูงเบิ่งดู
ได้ ให้ลูกพ่อพี่
อันนี้ก็ลูกแล้วจ้ะเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย ลูกสิบ่ค่อยอยู่ปานใดดอก มันอันนั่น มันขี้ดื้อ
มันก็ทำนี่ล่ะ
ป้าดคอลูกเราคืองามแท้ อ่องคอคืองามแท้เนาะ
เขา เขาพูดว่าเลี้ยง
คอสามอ่องเลยเตี่ย
เขาพูดว่าเลี้ยงความสูงนั่น สูงพุ่นสูงกว่าอีเตี้ยผมตัวเก้าพุ่นล่ะ
อืม
ตัวขายไป บ้านนั่น มันนู้นสะโถโอบ้านนั่นไม่ถูกสันสิโน้นพัฒนา
อืม
โอ้ยว่าแปดเทียยังบ่ถืออยู่
<laughs> ห้องราคาแม่ลูก ห้าหมื่นห้าพัน
ครับหาเมื่อหาพัน
จ้ะต่อรองกันได้
ตัวร้องกันได้
ถ้าอยากได้ก็โทรหาไอ้อ้วนควายดอน
ครับ
เอาขอเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด
จ้ะ
หนึ่งศูนย์แปด
จ้ะ
ห้าสี่เจ็ดแปด
จ้ะ
ครับผม
<coughs> ติดต่อโดยตรงกับอ้วนควายดอนจ้ะ
ครับคือน้ำติดต่อกับผมเลย
อืม
สงสัยหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ถามเราได้เลย
ครับถามได้รายละเอียด
อ่า
จ้ะ
โยโย่
ไอ้อ้วนตอนได้มานี่ได้มาจังใดเนี่ย
คุยน้องซ้ายของพ่อโอดครับ
อ๋อ
ซื้อน้ำน้องซ้ายพ่อโอด
จ้ะ
เลี้ยงตั้งแต่มัน บ้านได้ลูกนะ
วันนี้ทับเขาก็ทับเอาเอง
ครับ
อืม
ทับเอาเองน้ำเสียหลวง
น้ำเสื้อหลวงใจให้เพิ่น
ครับ
<laughs>
ซื้อน้ำน้องซ้ายของพ่อโอดนี่แหละ พ่อโอดแล้วรู้ดี
จ้ะ มาแต่ในภูบ่
ครับในภูพ่อในภู
อืมจ้ะเบิ่งหน่วยการเราเป็นแต่ไถนาได้บ่
ได้ละเนาะ
เตี้ย
จับใส่ก็เป็นรถแล้ว
เตี้ย โอ้ยหูคัก
ครับ
กะก็บ่หลายดอกเนาะ
บอบอมันมีกะ มีสามจุดตัวดังนี่เท่านั้นน่ะ
จ้ะ
มันมีกะควายแม่น่ะกะบ่หลาย
แล้วลูกตัวแรกเรางามบ่
งามอยู่ครับ
เราขายไปแล้ว
ขายไปแล้วขายสามหมื่นห้า
ได้แม่หรือผู้ ตัวแรก
ตัวผู้
ได้ตัวผู้จ้ะ
ไอ้ตัวผู้
โอ้ลูกสองค่อยตัวผู้
นี่นี่นี่ก็ตัวผู้
อืม
แล้วลูกแรกเป็นควายดำหรือควายดอน
ลูกแรกเป็นโคดอนครับ
ลูกสองเป็นควายดำ
ลูกสองเป็นโคดำ
ก็คือตัวนี้ล่ะจ้ะตัวที่ออกใหม่ๆเนี่ย แล้วออกลูกยากบ่
บ่ครับ
อืม
ทับกับทับเสียเดียว
จ้ะ
ทับเสียติด
จ้ะ
สิบหามือลูกมันน่ะ
อืม
น้ำนมดี
ทำน้ำดีเพราะฉะนั้น มึงจะลูกรถทำไทยใกล้ลูกมันน่ะ
ลูกแล้วแข็งแรงดีเนาะ
ครับ
หาวหาว
หญ้าเขียวกินแต่ละวันกองได้ไม่ใช่
เมืองกับไทยมันลด
เตานึงเลยเหรอ
หางกัดบ่มีตำหนิตำหนิเลยควายดอนแม่นี่
อืม
รับประกันเลยตำหนิที่คนบ่มี
จ้ะพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งหางแล้วจ้ะไปเบิ่งไข่แล้ว
แล้วนิสัยใจคอเราเป็นจั่งใด
หู้ครับ หู้คันได้ลึงแล้วหู้ใบใส่ก็ได้
จ้ะ <coughs> คันพี่น้องบ่คักเบิ่งในวิดีโอเราบ่คักพี่น้องกะมาเบิ่งได้จ้ะอยู่หนองหญ้าขาวบ้านหนองนมพุก
มาหาผมรถ
อำเภอภูเวียงขอนแก่นนี่ล่ะจ้ะ
ครับมาหาผมรถ
จ้ะหรือมาหาอ้วนโดยตรงเลย
เพราะผมเป็นผู้ขายควายตัวเนี่ย
จ้ะ
ผู้ใดสนใจก็สิมาเอาก็เพราะว่าเกษตรกรมันผู้เพิ่น
จ้ะ
เงินบ่หลายเนาะว่าง่ายๆ
แม่น
เงินบ่หลายก็อยากได้ของคุณภาพไปเลี้ยงแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อืม แบบนี่ล่ะ เพราะว่าควายบอกเกิดจากนี่เกิดจากตระกูลซุ้มนี่
จ้ะ
บ่ บ่ได้เกิดจากบ้านอื่น
จ้ะ
ควายน่ะ
เลี้ยงกันเลี้ยงกันซื้อ
ครับแม่น
เลี้ยงกันเลี้ยงกันซื้อ
แม่นี่ก็เกิดอยู่นี่นี่ควายนี่
จ้ะ
เกิดอยู่นี่เบิดควายน่ะแต่ว่าอีนี่เกิดอยู่ในภู
จ้ะ
เกิดจากในภู
มันก็เป็นน้องน้ำฝนกับลูก
ครับ
น้องน้ำฝนกับลูกของยายพุ่ม
ได้ลูกท่อกันควายสองแม่นี่ได้ลูกท่อกันได้ลูก
แม่น
สองตัวคือกัน
จ้ะ
อีนั่นก็ได้ลูกสองตัวคือกัน
อืม
อีนี่ก็ได้สองตัว
ควายดอนเนี่ยมาจากในภูเป็นของน้องชายของพ่อโอด
งามอยู่เด้
ก็
เอามาจากน้องชายของพ่อโอด
ผิวมันงามงามแหม
ผมนี่รับไปซื้อมา
ถ้าอยากได้ก็คือติดต่ออ้วนโดยตรงเลย
ครับเบื้องดากลูกมันต้องเป็นไตจึกสวรรค์ขึ้นอย่างนี้ตัว
อืม จ้ะ
ดากตีแพ้แง่บ่
กอดดีจังเลย กอดไม่กอดไม่เต็ม
พอดีพี่แหลมมาเล่นน้ำควาย
กอดไม่เต็ม
เลยมาพ้อกันกับไอ้อ้วน
ฮะ
ไอ้อ้วนเราก็เลยเปิดราคาควายดอน
ครับเปิดอยู่
พร้อมลูกดำจ้ะ
เห็นตั้งแต่พ้นขายไหม
หนึ่ง
เห็นตั้งแต่พ้นขายบ่ได้ขายบ่ได้ขายโดนแล้ว
จ้ะ จ้ะ
นั่นเลี้ยงหมดผม นั่น
เฮ้ยเฮ้ยกลัว
โอ้ยหูคัก
หมดตัว
อืม
ก็เป็นทางเลือกเพราะว่าช่วงนี้ก็
ครับ
กระแสราคาของควายเนี่ยครับ พอสมควรครับ
แม่นจ้ะ
พอสมควรขึ้นพอสมควร
ขึ้นซุหม่องจ้ะราคาควายก็ขึ้นซุหม่อง
บ่
จ้ะ
จ้ะแต่ว่าเฮาก็ เฮาก็ว่าราคาที่พี่น้องฟังได้จ้ะพอฟังได้
เอาเอาพอฟังครับผมเอาพอฟัง
จ้ะ
กลับมาเว้ากันเบิ่ง
ครับ
จ้ะถ้ามัก
รุดรุดให้กันกับรุดได้อยู่
จ้ะ
ครับรุดก็ได้อยู่แต่ว่ามาคุยกันเรื่องรุดแต่รุดแท้ละ
จ้ะ
บ่บักใดบักนั่นดอก
จ้ะเว้าง่ายอยู่ดอกจ้ะไอ้อ้วน
ครับ เอาง่ายคันว่าสิขายขายง่ายรถ
จ้ะอัธยาศัยดี
ครับ <laughs> คันเราคุณว่าสิขายจะขายบ่ยากดอกขายบ่ยากครับคันว่าคุณว่าสิขาย
แม่แรมระวังมด
จ้ะ มักน้ำบ่ค่อยตัวนี้
ก็มากครับผมก็ นอนน้ำหนองละ
ธรรมดาควายปรับเนาะ
ธรรมดาน่ะ
อืมก็มักนอนน้ำธรรมดา
ครับ วานเป็นโคดอน
กินหญ้าดีบ่
ที่ไหนดีครับมัดยัง
เดี๋ยว
แม่น
ย่างดูบ่เนี่ยหรือว่ากินอย่างเดียว
เอ้าก็มีอย่างเนี่ยกินเนี่ยน่ะละเนาะสัตว์เนาะ
<laughs>
เป็นควายที่
ออกลูกมาไม่ได้ไปนาน
ที่กินง่ายแม่นบ่
อืม
กินง่ายแม่นบ่
ครับ กินง่ายทับว่าคุณทับทับที่เดียวทับง่าย
เอาเตี้ย
ขึ้นเลี้ยวพร้อม เขาเลี้ยงเพราะว่าผู้ใดผู้ใดว่าอยากเอาอยากเอาไปเลี้ยงเขาเลี้ยง
จ้ะ มันจะหวงลูก
ซื้อ เอ่อซื้อไปแล้วก็ หาพ่อพันธุ์ดีๆใส่
ครับ
เขาทายเอาดอก
ซ้ำที่เอาไปพัฒนาเนี่ยมันเอาไปพัฒนาได้อยู่คุยซ้ำเนี่ย
ก็บ่ขี้ไล่ดอกจ้ะ
บ่บ่สิได้
บ่ขี้ไล่ดอก
คุยลูกสองตัวนึงเนาะ
จ้ะ
อนาคตก็ไกลอยู่
ครับ
ดูยังไงว่าลูกสองตัวลงมา
แล้ว ควายน้องน้ำฝนบ่อยากปล่อยติ
ผมให้เพิ่นเจ็ดหมื่นอยู่เพิ่นบ่ได้ยินดอก
โอ้โห เจ้าของเพิ่นว่าอั่นมันยัง เป็นตาเลี้ยงอยู่เพิ่นเลยจงไว้ก่อน แต่ก็น่าสนใจอยู่ควายดอนผู้ใดที่ที่มักควายดอน
เอา
จ้ะ
น่าสนใจ
มันก็บ่ใช่ว่ามีดูดิล่ะผมสิขายควายดอนก็ได้
แม่นอยู่
ดูหน่อย เลี้ยงจะเลี้ยงไปทำไม
พี่น้อง
ไอ้อ้วน
มันก็บ่
ให้มันจอย
ถ่ายรูปก่อนเนี่ย
มันก็บ่หลายนะควายดอนนี่นี่ก็ได้
จ้าพี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ควายดอนไปเลี้ยงเด้อจ้าก็อย่าลืมโทรหาไอ้อ้วนควายดอนจ้าเราพร้อมที่จะเว้าน้ำคุยน้ำน้อยอ้วนเนาะ
ครับ ครับ
จ้า เอามานี่พี่แลมีกับไอ้อ้วนกะลาไปก่อนจ้ามือไม่มือหนามาพอกันที่เก้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับ ดีครับ